สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้พามาชม ทุ่งนาอันเขียวสด งดงามเลยครับ อายุข้าวนี้ได้เดือนแล้ว นะครับ ดูความเจริญเติบโต ความเป็นธรรมชาติของท้องไร่ท้องนาครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูด้วยกันเลยนะครับว่าสภาพของ ธรรมชาติท้องทุ่งเนี่ย จะสวยสดงดงามขนาดไหน ความเจริญเติบโตงอกงาม ของต้นข้าวและต้นไม้ที่อยู่ร่วมกันเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูด้วยกันเลยนะครับ
คลิปนี้สบายๆครับ พาเพื่อนๆมาดู ความงามของ นาข้าว แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆแปลงนา นะครับว่า เขามีสภาพ โดยรวมนี่ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไม่เน้นเนื้อหาสาระวิชาการครับวันนี้ ก่อนอื่นเรามาดูที่คันนากันก่อนเลยครับ คันนาเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันกับ ทุ่งข้าวทุ่งนานะครับ เพราะว่าเป็นแนวเขตที่ ทำไว้เพื่อที่จะกันน้ำนะครับ ไม่ให้น้ำไหลออกจาก ผืนนานะครับ แล้วก็ตัวคันนานี่แหละ ก็จะเป็น ที่ที่ทำให้ค่อนข้างรกเหมือนกัน ถ้าเราไม่จัดการ นะครับ แล้วก็เป็น สิ่งที่เราได้มาฟรีๆให้เป็นอาหารของวัวด้วยนะครับ ฉะนั้น เขาก็มีทั้งโทษแล้วก็มีทั้งประโยชน์ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นประโยชน์ครับ เราจะต้องมีการจัดการ ตัดหญ้าเขานะครับ ที่อยู่บนคันนาเนี่ย เพื่อให้เกิดความสะดวกในการสัญจร นะครับ อันนี้เป็นเรื่อง สำคัญอันดับต้นๆที่เราต้องการตัด หญ้าบนคันนานะครับ และผลพลอยได้ก็คือเราจะได้ หญ้าเนี่ยแหละครับไว้เป็นอาหารสัตว์ นะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่มีอาหาร ใครไม่มี สัตว์ที่จะกินหญ้านะครับ ก็ยังสามารถที่จะนำไป ทำเป็นปุ๋ยหมัก เอาไว้สำหรับใส่ข้าวได้ในอีกสองเดือนข้างหน้า ซึ่งมีประโยชน์นะครับ เรื่องนี้เกษตรกรชาวนาเนี่ยต้อง ศึกษาหาความรู้นะครับ ว่าสิ่งที่มันอยู่ในนาเราเนี่ยมัน มีอะไรบ้างที่จะช่วยลดต้นทุน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับ จำเป็นมากๆสำหรับเกษตรกรชาวไร่ชาวนาครับ ต้องลดต้นทุนให้ได้ เพราะว่าเรา เจอปุ๋ยที่ค่อนข้างแพงนะครับ ปุ๋ยเคมีแพง ฉะนั้นแล้วเราต้องลดค่าใช้จ่ายให้ได้มากที่สุดครับ หญ้าจึงมีประโยชน์ ไม่ได้มีโทษเลยนะครับ
บนคันนาแห่งนี้นะครับ แทบจะทุกคันนาเนี่ยจะมีหญ้าขึ้น งามเลยครับในช่วงฤดูฝน และก็เป็นจังหวะที่เราต้องเอาวัวไว้ในคอกนะครับ เราก็จะได้หญ้าเหล่านี้เป็นอาหารให้กับเขานะครับ แล้วก็ต้นไม้เหล่านี้นะครับ ไม้ยืนต้นเนี่ยเป็นไม้ยูคาที่ปลูกกันเอาไว้นะครับ หลายปีแล้วได้ใช้ประโยชน์มากมายเลยนะครับ แล้วก็วิธีการปลูกเนี่ย เจ้าของนาแห่งนี้นะครับ ปลูกตามแนวทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะครับ ซึ่งโบราณโบราณเนี่ยเขาถือกันว่าทิศทางของตะวันขึ้นและตะวันตกเนี่ยจะต้องไม่ทอดเงาต้นไม้ลงไปบนนาข้าวนะครับ ซึ่งเขาเกรงกันว่าเงาที่ไปทับต้นข้าวเนี่ยจะทำให้ข้าวนี้ไม่เจริญเติบโตไม่งอกงามนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในทางทฤษฎีแล้วมันก็ไม่ใช่อย่างที่คนเฒ่าคนแก่เขาคิดกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ปลูกไม้ยืนต้นกัน แต่ปัจจุบันนี้คนรุ่นใหม่หรือชาวนารุ่นใหม่ที่มีความรู้เนี่ยเขาก็จะทราบดีนะครับว่าการปลูกต้นไม้บนคันนาเนี่ยไม่ได้สร้างปัญหาให้กับต้นข้าวเลย ต้นข้าวก็ยังเจริญเติบโตงอกงาม อยู่เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าต้นข้าวเนี่ยไม่ได้มีปัญหาในการเติบโตเลยนะครับ แม้ว่าเขาจะอยู่ในร่มเงาของแนวต้นไม้ยืนต้นต่างๆเหล่านี้นะครับ นี่คือต้นยูคานะครับที่ตัดเอาไปใช้เนี่ยหลายรอบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเอาไปทำหลังคาโรงเรือนของคอกวัวนะครับ เอาไปเผาถ่าน ได้ประโยชน์เยอะเลยครับ แถมยังช่วยคุมหญ้าไม่ให้เกิดขึ้นบนคันนาอีกด้วยนะครับ ซึ่งการใช้งานเนี่ยก็จะสะดวก ไม่รกหูรกตานะครับ ดูสะอาดสะอ้านเลย เห็นไหมครับ ต้นไม้ต้นข้าวเนี่ยอยู่ร่วมกันได้ ไม่ได้มีปัญหาเลย แถมยังเจริญเติบโตงอกงามได้ไม่แพ้กับบริเวณที่ไม่มีต้นไม้นะครับ ความงดงามความเจริญเติบโตของต้นข้าวเนี่ย เขาจะได้จาก ใบไม้ใบหญ้าแล้วก็เศษฟาง ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วส่วนหนึ่งนะครับ บวกกับ ปุ๋ยที่ชาวนาเนี่ย ใส่ลงไปนะครับในช่วงเดือนที่หนึ่ง ขึ้นเดือนที่สองนี้นะครับ เขาก็จะ เติมปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงเข้าเดือนที่สอง ใครมีปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ก็สามารถเติมได้ในช่วงเดือนที่สองนี้เพื่อเร่งการเจริญเติบโตให้กับลำต้นของต้นข้าวนะครับ เพราะว่าช่วงเดือนเข้าเดือนที่สองนี้จะเป็นช่วงที่เขาสร้างลำต้น สร้างใบนะครับ แล้วเดือนที่สามเนี่ยข้าวก็จะเริ่มตั้งท้องนะครับ ซึ่งเดือนที่สองเนี่ยแหละเป็นเดือนที่ ต้นข้าวสะสมอาหารจำนวนมากนะครับ ซึ่งการเติมปุ๋ยในช่วงเดือนที่สองเนี่ยจำเป็นมากๆครับ เห็นความเขียวความสดของนาข้าวแล้วก็ สดชื่นครับ ในช่วงฤดูฝนนี่ มองไปทางไหนก็เขียวนะครับ เห็นแล้วสบายตามากๆ อยากให้เพื่อนๆได้มีโอกาสนะครับได้มาสัมผัสกับความเป็นธรรมชาติแบบนี้จริงๆเลยครับ การหายใจ เข้าไปในแต่ละครั้งเนี่ยรู้สึกเย็นถึงท้องเลยครับ สดชื่นมากๆ